อะไรนะคะ ลูกพูดลอลิงเป็นยอยักษ์หมดเลย เรามาดูเสียงกันนะคะ ลอลิง ยอยักษ์ คุณพ่อคุณแม่ลองออกเสียงตามดูนะคะ ลอลิง ลิ้นจะอ่อนๆ กระดกไปมาได้ง่าย ส่วนยอยักษ์ ลิ้นจะแข็งแข็งยอยักษ์ แข็งแข็งนิ่งๆ ใช่ไหมคะ เทคนิคที่ 1 ชวนร้องเพลงให้ขยับลิ้นง่ายขึ้น เช่น เพลงโปรด Wheel on the Bus แล้วมาร้องเป็นลอลิง ลัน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 ลา ลันลันลา ลันลันลา เพื่อขยับลิ้นให้คล่องขึ้นนั่นเองค่ะ ฝึกบริหารกล้ามเนื้อปากและลิ้น ขยับลิ้นไปมา ขยับลิ้นให้รอบ สนุกสนาน สม่ำเสมอทุกๆวันนะคะ แล้วก็ลิ้นก็จะอ่อนตัวขึ้น ใช้แปรงไฟฟ้านวดลิ้นให้ หรือใช้สำลีก้าน หรือใช้นิ้วมือนวดให้บริเวณปากและลิ้นนะคะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ในการกระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือ
สอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ